สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวลำโพงตัวใหม่ของ Sherman SB-22B2B ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับลำโพงรุ่นนี้เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ จะมีดีไซน์สวยหรูนำสไตล์มากเลย เดี๋ยวลองมาชมกันได้เลยครับ ตัวนี้ body นะครับจะทำมาออกแบบมาให้ดูสวยเก๋มากเลยนะครับ ดูแค่โลโก้ Sherman ครับเขาจะทำมามีเป็นวิบวับวิบวับเลยนะครับลำโพงตัวนี้ แล้วตัวนี้ body ตัวเครื่องก็จะหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วพร้อมมีสายสะพายหนังแท้นะครับ สามารถหิ้วไปไหนได้สะดวกนะครับ แล้วตัวนี้ยังมีด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็น volume นะครับเสียงกลางนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นเสียงเบสแล้วตัวนี้จะเป็น volume เร่งเสียงนะครับเสียงจะเพราะมากเลยนะครับลำโพงตัวนี้ แล้วถัดมานะครับจะเป็นถัดเพลงซ้ายขวานะครับ แล้วจะเป็นปุ่ม stop เล่นเพลง แล้วก็จะมีพิเศษคือ USB แล้วก็จะมีตัวเสียบสายโทรศัพท์ด้วยนะครับเผื่อถ้าไม่มีบลูทูธเล่นสามารถเสียบสายได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์เปิดปิดที่เก๋มากนะครับพี่ ตัวนี้จะเป็นไฟเครื่องนะครับ ไฟแบตเครื่องปิดเปิดเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นไฟสัญญาณนะครับ แล้วเขาจะมีอุปกรณ์เสริมอีกตัวนึงนะครับ เป็นไมค์ที่เก๋มากเลยครับ ตัวนี้จะมีเสียบสามารถเสียบไมค์ร้องได้นะครับ จะเป็นลำโพงพกพา แล้วก็จะมี volume สามารถปรับเบสปรับเสียงได้นะครับเอ็กโคปรับได้ด้วยนะครับครับ ดีไซน์ข้างหลังก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงลำโพงตัวนี้ดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง จริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าว่าเสียงดี เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองบลูทูธดูนะครับ ว่าใช้เสียงบลูทูธแล้วเป็นยังไง ลองฟังเสียงได้เลยครับผม
Cause I got you in my mind. Babe, I want you to let me get you dancing light. And I will never gonna make you cry. You know I'm gonna be there by your side. 'Cause I got you in my mind. 'Cause I got you in my mind.
ลองเพลง
And I want you to let me get you dancing light. Trouble when you find you no matter where you go.
No matter if you're fast, no matter if you're slow, oh, oh. I in the storm or the cry in the morning, oh, oh. You're fine for a while, then you start to lose control. He's got in your town, he's got in your heart. He waits in the wings, he's gotta play a part. Trouble is a friend, yeah, trouble is a friend of mine.
เป็นไงกันบ้างครับกับลำโพง Sherman ตัวนี้เสียงดีอย่างที่ผมบอกไหมครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถมาดูที่ร้านเส่งฮวดสาขาชัยนาทเป็นสาขาใหญ่นะครับ แล้วก็สาขาหันคาก็มีนะครับ มีจำหน่ายอยู่หันคาเหมือนกันนะครับ หากท่านใดสนใจมาดูมาชมมาเลือกดูได้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ